อ่ะเพิ่นว่าสั่งจัก5 โลเด้อโลละ700พะนะ มันสิได้บ่พี่น้องลองเบิ่ง หารกันบ่ลงตัวเด้อจะว่าจิโป่มได้ตัวเดียวหนึงหารเงินกันแล้วทีนี้
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วเลย
เอาลองเบิ่งจักก่อนกันนะ
ทำแม่ เดี๋ยวนี้ล่ะ
พี่น้อง ต้องขอเขาด้วย
เอาอ่อนก่อนยุ่งลายจักบาทกันน่ะ
ไม่ขาดจะเจอเดิน
ฮะ เบ้อว่าหันคือว่าเสียเนาะฮู้ สมใส่นอไม่สมสุดนั้น
ปี แซ่บ
เอาหมูเราเอาข้างผิวดินมาพี่น้อง
มันเลิกจนว่ากันได้
ป่า
พาพี่น้องไปของใหม่กองสัว เด้อพี่น้องมาเบิ่งติโปมเด้อ
เป็นสร้างหาโลก
ฮะ ผู้ใดสั่ง ตา
มา
บ่ทันได้มาหาอยู่ กำลังได้ยินว่าสิมาหลักสั่งเลยติ5 โลว่าซั่น อ้าว รถไฟกันพี่น้อง ติอสมกับแม่น้องไผ พี่น้อง แม่นได้บักเหลี่ยมเต็มคู่แล้วติ ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง แม่นได้บักเหลี่ยมเต็มคู่แล้วบ่ทาง
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอน4แลงๆครับพี่น้องช่วง4โมงถึง5โมงแลงครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่พาน้องครับขึ้นโคกขึ้นเหล่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขี่มอไซค์มาฮอดขัวจิโป่มกักเลยมื้อนี้บ่ได้ย่าง <laughs> ย่างก็เริ่มต้นไปแต่นี้ล่ะพี่น้อง อ่ะเพิ่นว่าสั่งจัก5 โลเด้อโลละ700พะนะ <laughs> มันสิได้บ่พี่น้องลองเบิ่ง มาแก้มือมาแก้มือครับมื้อนี้ พูดทีมงาน ออกไปก่อนครับอสมกับแม่น้องไผ
ได้ยินว่าสิมานั่นเบิ่งที่โปมสั่ง5 โล
โลละ700พุ่นเด้อ
โลละ700
ไปพี่น้องนำไปเบิ่งครับ ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้เสียมไม้เด้อพี่น้อง
ว่าโธ่ มันก็เก่าบ่
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้าเป็นไรนี่บ้าปุ้ย
ใส่
พูด
ว่าโธ่มันได้เสียไหมเอาเสียไหมก็เอาได้ไหมล่ะ
เสียมไม้ เสียมไม้ได้ไหมนี่ <laughs>
ตัวละเพิ่นสั่ง5 โลเด้อพะนะ
ฮะ
สั่ง 5 โลเด้อ
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
ฮัลโหล
แม่น
ไผสั่ง
เออไปสั่งก็มานำทางเพิ่นห้องแตกโพบๆอยู่
700อ่ะ
มันสิเต้นออกบ่เนี่ย
700 พุ่นเด้อ เอาหญ้าใส่นำแม่น้องไผ
เดี๋ยว
แม่น
โลละ700เฮาก็สิได้ตัวละจักบาทละฮะ
หารกันบ่ลงตัวเด้อจะว่าจิโป่มได้ตัวเดียวหนึงหารเงินกันแล้วทีนี้
ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้เสียมไม้มื้อนี้ บ่ย่านเลยมื้อนี้
ฮะลงไปครับพี่น้องมื้อนี้ ยินบ่บ่ย้านพะนะ
บ่ย่าน เสียม
อาปาตัวจะไปให้จิโป่มมื้อเจ้าจะไปให้งัวเลย
ทั้งสอง
ห่วยคือสิว่าจังซั่น
หาโตหานั่นก็ให้งัวไปพร้อม
เอาเบิบกินลงไปมึงจิโป่มอ่ะ นะพี่น้อง ดูกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิได้พอโลบ่
เอาสิเอาน้ำมาปุ๋ย
ทีมงานห่วยสิถือพร้อมบ่ เอาจัดให้กัน
700
หลายคนหลายหู
ออกจากอันนั้นมาอันนี้
เบิ่งไกลๆพี่น้อง เอาขวมแล้วคุนี่โอ้ยจะได้พ่อโลมั้ง
นักหญ้าที่ว่า
นักตั้งโล่งลมแบะรถ
นักหญ้า
นักหญ้าแม่น้องไฟ
ขุดขวยหนึ่ง
เอ้า เป็นไงอีกเนาะเห็น ได้ปะ
พี่น้อง
นั่นละจิโปม
ได้แล้วว่าปุ๋ย โปมคักๆแล้วนี่
โอ้จิโปมแม่ซะด้วยพี่น้อง
พี่น้อง
อ่ะลงไป
หูเสีย
ห่วยคนจิโปมมือกลายเป็นหูเสีย
มันบ่มีโต มันเป็นโตอยู่
อย่างคือ ท่านเอื้นเลยพี่น้อง บรรยากาศตอนเสียงแรกครับพี่น้องก็ฮอดอบเอาคือเก่าละเด้อพี่น้องเอ้ย ปลากกเสียกบ่ได้มาต้นใหญ่แต่ว่า
ของพระเจ้า ยังไปคือต้นเสียก
จัก
มันสิบ่ไต่ขึ้นน้ำมัน ต้นหญ้าที่เอาลงเนี่ย อุ้ย หญ้าไหม
สามแสกมันตัวอยู่ในนี่ อ๋อกินหมดก็ว่าใหญ่นำทางพี่น้องเอ้ย
ถึงแล้ว
ได้ไป
ถมเขา
เสียงหมาป่าที่ห้อง
หมาเพิ่นอยู่นะ
เจ้หมาป่า ทางไหนเนาะทีมงานคือมีซีรีส์ ไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศแดดแดดแดดวะนะพี่น้อง
ทั้งสีแรงทั้งสีแดด
เออ แดดเสียมแซม โอ้ยตาลายจะไปโมมเด้อบักมีนี่หัวหล่อสุดทางเลยเนี่ย ไม่ว่าแมันบักเล็บแมวจะไปโมมกลับเด้อ บักมีสุกครับ โอ้
บ่มี
แม่นบักมีนี่
หวยหลายๆเนี่ย
สองคู่อ่ะ
อันตัวที่มีสองตัว อ่ะลุ้นกันเบิ่งแม่น้องไอว่ามีสองหู
สองคู่สั่น
มันเป็นยังไงคู่นั่นนี่ตั้งนักกี่โป้มบ่ตั้งบ่ได้คือนักหญ้า
คู่นี่สุดแล้ว
มีบ่
คู่ไม่บ่นี่
อ๋อ โธ่ แม่น้องไฟคือแห้งดีเถอะ ฟังเสียงเสียมเลยพี่น้องจับจับจับ
มาขอก้นไก่จิโปม คักที่แน่สิ
ใกล้ๆฮอดเฮาก็ค่อยๆเสาะ
พูนสะล้อตัว
แต่จังว่ามันบ่ฮู้จักว่ามันใกล้สิฮอดนี่ล่ะมันเลยก้นไก่
สะล้อคือเล่านี่ไหม ลงไปครับ
ไม่ขาดจะเจอเลยนี่
ฮะ เมื่อว่าหันคือว่าเสียเนาะหู
นอกจากมันบ่อยู่ติ
อ่ะ
มื้อนั้นเราพลาดหลายเด้มันนั่นเสียมบ่
นั่น นั่น
เสียมน้อย คนอยู่
โอ้ยซับดากงาเด้อ เอาไปใส่ละ
นี่ อ่ะนั่น้
โอ อะ
บ่ทันปีก
มันมีปีก
อ่ะ
เออเอาตัวมันคือโค้งสูงแต่ตัวนี้ เอาฝ่ากินฝ่าแง่ก็ว่ามีหอนเฮียนได้หาโลเด้อ
เดี๋ยวตีไฟเร็ว
เห็นบ่
เห็น
เอา โอ้ ตัวละ700บ่พี่น้องเอ้ย ต้มสมใส่นอไม่สมสุดนั่น
800-900
แซ่บ
เออคนยากกว่านี้ ลงไปแล้วครับ
กินหลายๆใหญ่ไว้
จังว่าฟ้าหอดเจียงหน้าก็ว่ามันได้หาโลไว้
เอากินหญ้า
เอากินหญ้า
หากันเดี๋ยว เดี๋ยวตั้ง
เอาอีกว่าหญ้า น้ำเข้าไป
ต้มตัวดีดี
เป็นไดพุ่นเดี๋ยวหูเขาเลี้ยวไปเฮ็ดซึนวืนอยู่ พุ่นพุ่นแหม
ทางใด
นั่นอยู่แก่ๆนั่น
แม่นบ่
แม่นนั่นน่ะแม่นบ่นั่น
หูเหินนั่น
เอา
หูแท้
เนี่ย จากว่ามันตัวเจ้าที่ไปกดน้ำมันเฮ็ดหยังกัน ฮอดแล้วบ่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยแดดสีแซมเด้อพี่น้อง เอาถือพี่น้องครับบ่
พี่น้อง ไปแล้ว
ก็ยัง
เอาละเสีย
เอาคือว่าซั่นนี่เด้ แม่ ตัวที่พี่น้องซุปเปอร์สวย ตัวนี้บ่มีโอกาสว่าสิได้กินหญ้าเลยตัวนี้
ตกของงาน
บ่ใหญ่ครับ
เป็นหนาดอก
เป็นไงคือแม่น้องไอ้เจ้า
ไม่ยัง
ได้บ่
ได้
เจ
ชั่วโมงได้ชั่วโมงละไม่ได้ขอหมูดอก
แน่เปิดไว้อีกแล้ว
มันนี้มีเสียม
ออกจากหวยหลายอยู่นี่
มันซูมมันยานน้ำท่วม
ที่ว่าน้ำมันใส่
นะพี่น้อง โทรหาเพียง บับลงไปเออมีหอนมีปีกถึงมันมีปีกพี่น้อง
ปมโหลนที่โหลน
มันเป็นผาน้ำไม้ด้วยพี่น้องเอ้ย เอารูนี้มีสองโตร
บ่แม่นมันสองขวยมันไขว่กัน
เจ
มาคัดกัน
เอามาคัดกัน
มันคัดกัน
เมื่อมันจะมาปวดขาเถอะ
นี่นี่นี่แต่กันอีกแล้วนี่ คนผู้นี้มาถมผู้นี้ซะตัว
เบ้อแน่นอนแต่ว่า จะได้อสมเจ้า
นี่มันคือหลักกระโมง
แน่ไม่พลาดเด้อ นั่นดี
นั่นถอดแล้วพี่น้อง
นี่ผาดเด้อเพราะว่าบ่มีผาดกันวะ
มาผาด
เนี่ย
จับซื่อ
ลงไปไม่มีสิทธิ์ว่าจะได้กินยาน้ำมูอีกแล้ว นี่เด้กีดพอยหนึ่ง นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยสายจีโปมครับ มากดจีโปมนำทีมงานครับ สามสาวในตำนานครับสาวหนึ่งบ่ได้มา อยากจะนำลูกสาวนั่นก็เลย ผู้บ่าวหลาย วัยรุ่นบ่ให้ออกไปเสื่องว่าดึงเสียผ้าวัยรุ่นไปไว้ข่าวห้องน้ำเต็มอยู่
เป็นไห้เนาะมันศูนย์
ศูนย์ตัว อู้มันนั่นก็กัดขาดหมดตัวเถอะกะ
ก็เถิกมันหาบ่เห็นเด้ หายกาแฟบ่เห็นนั่นเหล้าเสียผ้าแล้วลงมากองเต็มอยู่แม่พี่น้อง
แม่นบ่คือแม่นว่าลูกเคยที่ซักให้ที่ป้านนี่
ฟังว่าโอ้ก็บ่ยังจักอัน
กัดขาด
มุนมืด
เราเบิ่งซั่นแล้ว
ว่าเอาไป
ห่วยยินว่าลูกเขยชิบหายพะนะ <laughs> ยินว่าพี่น้อง
มาเอาว่าปุ้ย
ปาดโธ่คือรุนแรงแต่ทางนี้คือไวแต่ว่า ไปมีสิได้กินหญ้าบ่ตัวนี้
ได้กิน
ปัก
เอาทมไว้ก่อน
นะ ได้กินเจ้าก็ได้กินแบบเสียวๆแล้วแบบว่านอนลงแม่ไปแล้วเลย
ตัวนี้ก็กินอยู่ดอก
หากล้วย
นะหากล้วยพะนะแล้วว่า
ตัวนี้สิใหญ่ไปหนาอยู่
เจ้สมบูรณ์อยู่บ่
สมบูรณ์
ปักเอ้ยพอหาโลไปพี่น้อง หญ้าก็น่าได้กินหมดน่าได้ใส่อีก
เอาไปกุละโล
โอ้ย
ถ้าหักใหม่หั่น
แต่ไก่กิโลมันก็เกลี่ยเขาก้อนเนี่ยเพิ่นยังสั่ง
กินให้มันถึงโตละครึ่งกิโลเด้อ
ก็ช่วงนี้หาหญ้าง่ายดอกพี่น้องป้าเขาผายฝนบ่มี
ย้ำกินจกได้บ่
เลยไปจกไปทั่วเลยฮะมีขี้เข็บแมงงอด
มันถึง
อย่าสีมเสียมพี่น้องลงไปหันว่าแม่นหยังเด้หญ้าเขาบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยปีนี้เฮ็ดจั่งใดเอาบ่
เอาบ่ได้
ผู้ใดมีสูตรหมอลำก็ตัดให้3สาว4สาวนั่นเด้อพี่น้อง สิไปทางอันหาลำขอเขาทางพุ่นละทางอุดร
อัน
ไปเป็นแดนเซอร์ก็จะไป
หน้า ซักอันบ้านมาฮี่แม่แล้วบอกว่า
กบตาขาว
วางไดคือ
มาล่ำขอเขาทางพี่เด้อแม่น้องไผบัด
เอา
ไปยืนยิ้มซื่อๆได้บ่ซั่นเด้
เว้ยเขาก็จกต้มฟาดใส่แล้วไปยืนยิ้มซื่อๆ
เอาบ่ลำบ่เป็น
เฮ้ยเวลาบ่เป็นก็สิเยอะ
บ่เป็นผู้สาวว่าสิได้ไปยิ้มเยี่ยมเปื่อยๆให้เขาได้
บ่ได้
บ่สาวก็ให้รถแหม
เอาแล้ววันที่เอาแล้วเว้ยไล่
เอาแล้วก็ยืน
เฒ่านั่นล่ะมันสิได้ไวอะ
ตัวบ่กล้าอีกแล้ว
เลี้ยงตนไหมฮะ
เขาบ่อยากเบิ่ง
เอาคะแนนสงสารกันเลยจ้ะ
สิได้เฮ็ดหญ้าหักซิเมมอยู่หั่น แม่นบ่เขาสิอู้
มีแต่เขาสิหูไหล
มันสิอู้หมาใส่ซะบุ บ่
ปาดเราคือเลี้ยวค่ะแค่
เนี่ย เอา
ฮู้ว่าสิเลี้ยววันนี้ก้นลัดเลย
มู้แน่นอนเนาะพี่น้อง
เบิ่งแน่
เจ็บการคน
ทั้งโคกทั้งเราพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับฮ้อนเอาครับพี่น้องเมื่อคืนฝนตกลิ้นซ้ำแซ่ซ้ำแซ่มาคราวเดียวหาย
หัวมันสิเลี้ยวไปทางไหน
ถือฝนแน่ก็สิหูบมีแห้งก็ตีหญ้าแต่ว่าเขาตายหมดแล้วล่ะ ต้องมาสู้กันสิไปหาลำคอเขาทางไหนอยู่ ไปทางไหนเพิ่นบ่ให้เข้าบ้านพี่น้องเพราะว่าโรคโควิดหลายซุมื้อนี้
บ่ทันตาย
ตั้งไหนผลดีบอกในเด้อพี่น้อง
ขาน้ำอยู่
นะ
ตั้งไหนผลดี
บอกกันเข้ามาครับคอมเมนต์กันเข้ามา
ตั้งไหนผลดีบอกแน่สิไปยาม
เฮ้ยก็สิบอกเลยเจ้าสิมาหาขอเขาติ
ไม่ได้ยามยากดอกอันเดียวอัน
เดี๋ยวนี้เพิ่น
ทีมงานสิไปยามเอง ตั้งไหนผลดีจ้ะ
ยินข่าวว่าทางอุดรพุ่นนี่ล่ะ
บอกแน่ ตั้งไหนก่อน
ได้อีหลี
ทางอุดร
อุดร
แม่น
อุดรผลดีติ
พี่น้องโควิดมันหลายมันไปบ่ได้เดี๋ยวนี้ก็สิออนไลน์เอา
ปั๊มแล้วก็ว่าแรงแล้ว
เป็นออนไลน์แม่ป่น
วัด พูนได้แล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
เฮาก็เต้นออนไลน์เพิ่นส่งเขามาให้รถเปียง
แม่น
เฮาก็ล่ำออนไลน์เพียงอ่ะ
แม่น
ล่ำออนไลน์ไปเถิด
ลำออนไลน์ก็ขึ้นที่อยู่ไว้พร้อม
อ๋อจะก่อนก็
เนี่ย จะได้บ่น้อยกี่ปุ่มพี่น้อง
ส่งเข้ามาให้นะส่งก็ส่งเคอรี่มา
ไป
อ๋อ เอ้ยเสียฮอดค่าส่งพร้อมสิว่าเนี่ยติ
ค่าส่งเงินเจ้าเอง
หมู่เจ้าคืออันขอเขาทันสมัยแท้ผู้ว่าเนี่ย
การล่ำออนไลน์
ลองเบิ่งซั่นล่ะ
เอาเดี๋ยวนี้เพิ่นลำเพิ่นก็จังซั่นเลยปุ้ย
เต้นก็สิเต้นออนไลน์ให้อันบ้าปุ๋ยเพิ่นผู้ไทย
เพิ่นลำอันออนไลน์เพิ่นก็ขึ้นอัน
อ๋อ
บัญชีอันธนาคารหน่วยงาน
เออ
ว่าตัวเทิงสิเอาเงินเพิ่นเทิงสิเอาข้าวเพิ่นติเดี๋ยวนี้สิว่าจั่งซั้น
เอาแตะเขาจ้าบ่ขอเงินเพิ่นดอก
โอ้ย
ขอเขามาอยู่มากิน
โอ้นี่มันอยู่บ่เนี่ย
เออนี่ก็จังซั่นล่ะ
ฮะ
มันอั้นบ่
มาเบิ่ง
ไปเบิ่งให้แม่น้องไผแหน่
เพิ่น
ถ้าก็สิดีเด้เนาะแม่มาสิน
อยู่บ่
คันมันบ่อยู่สิบ่ได้กล
จิตใจศรัทธามีอยู่ดอก
เฮาล่ำในอันนี่แหม
อาจพอลอย
เฮาก็ล่ำใส่ให้บ้าปุ๋ยไทย
เฮ้ยเอาทำไมเอาแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาลองเบิ่งจักก่อนกันน่ะ
พี่น้อง ล่ำขอเขาเด้อมื้อนี้
เอาอันก่อนยุงลายจักบาทกันน่ะ
เต้นก็สิเต้นออนไลน์ล่ะ
เบิ่ง
เอาหูเสียแล้ว
คัก ห่วยมันตาย้านเด้อมันฮู้ญี่ปุ่นติ
คนปีที่
วนนำฮู้ญี่ปุ่นจนหัวเขาเหลือมาแล้วพี่น้องเอ้ย
หูหนึ่งได้แล้ว
ติ
อันนี้หูใหม่
เอา ส่วนเงาซาดมันเป็นหยังติ
ว่ามันนั่นมีอัน เฮ็ดตัวเป็นที่สากลากอยู่นี่ซั่นดอก
หัวคน มีหูใจ
มีบ่
มันเลือกไอ้ปุ้ยบ่เห็นดอก
เอา
พี่น้องบ่เห็น แต่ว่าสิสุดดำเตรียมดอก แต่ว่าก็สู้ๆ
พี่น้อง เจ้าที่ได้ผู้ละเทละตัวพะนะเลิกคักเลิกแน่
เลิก
กิโลละ700ก็บ่ให้800-900โลด ไปลงไป
ขอพันนะ
แน่แถมพร้อมตัวทางนั้น
พี่น้อง
นี่กี่โปมนะพี่น้อง
โป่ง
มา เอ้ยมันแจ้งให้น้องมาส่งก็ว่ามันคักอยู่พี่น้องครับฝนบ่ตกฮะ
แดดครับ
นู่นเลาะไปทางพุ่นอย่าข้าวพี่น้อง
ยังเป็นหมดเลย
นี่นะเออหลายตัวเติบแล้วพี่น้อง
2 โลไป
โอ้ยกินยากันหมดเนาะ บุ้ย1,400ดิพะนะ ไหลเงินไปแล้วพะเนี่ยบัญชีก็มีพี่น้อง จะได้หาปลาหมูหน่อยที่เฮากี่โปมคู่นี่
ให้ฮอดคุ ไปเลย
ห่วยคู่ไม่ใช่ตู้
เดี๋ยวพี่นั่นละ เราบ่ได้ยินดอก
ปลาตัวไปหอดที่ขายหอดทั้งคู่ไม่ใช่ตู้สิว่าสิ
ประมูล ประมูล
ถ้าทางสีก็150แล้วเด้พี่น้องเอ้ย
ก็บวกไปค่าส่งออกเอาเอง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย กี่ปุ่ม
ค่าส่งเอาเองเด้อพี่น้อง3 โล
ฮะแดดกำลังอ่อนครับพี่น้องได้คำนี่คำไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
แดดลูกคำเท่ามืดจะเป็นจั่งใด
บรรยากาศครับบ้านนอกเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งเหมือนเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่หญ้าโลดพี่อากลากอยู่ ตะกี้มันก็ว่านเขานั่นละตะกี้ก็ว่ามันคักแล้วพี่น้องเขาแถวนี้ รูปปี อ๋อ
ตกหลุมขี้โฟม
เห็นว่าโคกเอาพี่น้องขนาดใจโคกไอ้นี่ บ่โทษแม่น้องไผก็แห้งดีแท้วะ ฮะ แม่นบ่ล่ะไปฮอดเฮียนไปใส่ลูกเหยียบขาให้เด้ เหยียบแม่แน่น้องไปประมาณ ครับฮะ จะไปไก่ล่าตัวอสมเรากำลังศูนย์พี่น้อง กำลังต้มให้จีปูมอยู่
เรียกขึ้นกับบ่
ปุ่นพอหมดแดงยองหัวเราก็เลี้ยวไปว่ามันห้างนกเอี้ยงพี่น้อง กูข้างยางอยู่พุ่น
หมดแรง
เอา ได้ไปคือ
ได้แล้ว
ตีถ้าเขาใกล้ได้ปะ
ใกล้ๆแล้ว
เอา นี่หมุนคือบักปีนแต่ที่นี่
ผมอัน นี่พร้อม
ลงไปพี่น้อง
เนาะ
พักนะ ไปเลยครับ
ผมกัน
คนละตัวสองตัวตื้มกันหนึ่งสิพ่อโลดอกพี่น้อง อาบาดโดเจียวโบโลลีเตียไปว่าดิพี่น้อง
เอาเป็นว่าไล่ได้1,400แล้ว
อ่ะก็ได้พ่อ2 ขีดพี่น้องเอ้ยจนเลิกโลละ900ก็ให้รถพี่น้อง
บ่เอาลวดแล้ว ว่าไปสิเพิ่น แม่ <laughs> เว้าไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องพ่อได้เศร้าไม่แห้ง
เอา พูนคนละส่วนพี่น้อง น้องไผ่แก่พุ่น แม่น้องไอ้แก่นี่แม่วันศิลป์อยู่พี่แม่ตู้นอนอยู่เถียงหน้า เฝ้าลูกสาวครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน
เคยกันหลาย
ผู้ถือกล่องได้หึงหลากกว่าผู้คน
เอาลองมากันนะ
เนี่ย นั่น เห็นว่า
เอามาเอาคุ้มมา
หัวคือขี้เข็บเนาะ
ละตะกี้ไปสับ
ปักปัดตัว
ยามคืนมัน
ขึ้นมาออกไปแล้ว อ่ะ เราหมุนเราเอาข้างจูดินมาพี่น้อง ปัก
มันเลิกจะรอกันได้ตั้งใจดินเดี๋ยวว่าคุณเลิก
เอา ลองไปพี่น้อง
ผมกัน
โอ้อาหารอีสานนี่ ของแซ่บหายากเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะได้ออกกำลังกายพร้อมพี่น้อง
ยังสั่นแล้ว
บ่ได้นั่น
จอสิกวนพ่อหาสิบขวยหัวเข้าเหลือนพอดีพี่น้องหมุนซ้ายหมุนขวา
ออกกำลังกายยันเฮียเผาผลาญไขมัน
บุ้ย
เหียออกหมด
บน
ไขมัน
ว่ามันอาบน้ำมันบ่
แม่น
เสียนี่ตอดออกบีดบีดน้ำโตกเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเรียนเนี่ย
ลู่ลุ่มคนปล่อยน้ำออกว่ามันเปิดก๊อก ฮ้อนแดดเลยพี่น้อง รู้เจ้าก็มาบอกคือแต่ปฏิวัติเลยเนาะ
ต้องไปคาร์ดิโอยาก
ได้หลายเลยเด้อล่ะป้าปุ๋ย
ห่วยหลายแล้วจะได้ไปแต่ป้อน1,400ไป
พ่อ
ห่วยก็ที่ซื้อเฮาล่ะ
พ่อเอาเองนี่แล้ว
เจ้อย่ารอพี่น้องเอ้ยนั่นพ่อเลยแล้วพ่อเองวะนะ
ลองบ่พ่อให้พ่อเอาเองตัว
เปล่ากินตอนยา
มีจักหลายพี่เนาะ
เอาว่าหอดเตียงหน้ามันตัวใหญ่ให้พูดละ3 ขีดเพียงเปล่ากินยา
โอ้ยเสียเที่ยว
นั่นนี่คือความผิดหวังของแม่น้องไผ่เราพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ปะ
อีกด้วย กำลังนม
พี่น้องเอ้ย คูณข้าวเดียวครับเจ้แต่งาบงาบอยู่ จิโป่มมาคักเลยพี่น้อง
พลาดหลายควยหรอ
โอ้เห็นบ่
พี่น้อง
เบิ่งห้อยเราหมุนจนว่าหัวหญ้าหมุนหมดพี่น้องเอ้ย
สู้บ่ได้ดอกพี่น้อง
เอา แต่หมดแดงยองหัวเราก็พอแห้งแล้ว แล้วมันทางนกเอียงพี่น้องเอ้ย
มัดมาอย่างงาม
บู๊ยยินบ่พี่น้อง มัดมาอย่างงามพะนะ เห็นหูบ่
บ่ ได้อยู่
อาบเนี่ย
บักสันพี่น้อง
เฮียอาบสนุก
แล้วพี่น้องไปเบิ่งก่อน
นี่พี่น้องหมากสันบ่นะแม่มันศีลว่าแม่นเนาะบุ
พี่น้องก็จะเอาไปดีให้แน่
หมากสันบ่นะ พี่น้อยเลี้ยงมันพี่น้องอุ้ยหุย
กินได้เด้ กินหมากเลี้ยงมันน่ะล่ะ
นี่ไปหากินเถอะ นี่หัวลอยยังขึ้น
บ่หัว
ไปยังแก้ผ้าเลียดออกบ้านเลยติ
กินแต่หน่อยเท่าไง มันบ่แก่ตอนนี้มันโดน
เดี๋ยวมาเขาว่ามันเฮ็ดตัวขาวเพอเวอร์จะใส่มันหักไหม โอ้แดดครับพี่น้องเอ้ย
ทำเลยเด้มันทางแดด พี่น้อง อาบเฮียเฮียอาบ
เอ้ามันได้แล้วอยู่นี่
หยาดหยาดนี่เนาะ
อยู่หยาดหยาดอยู่ผู้เดียวอยู่พี่น้องเอ้ย
มันนั่งอยู่เร็ว
ผู้ใดมีหวีเก่าหวีมือสองก็มาให้เล่าหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาว่ามันทางนกเอียงม่วงเอาเลย แต่ปานนั้นเราก็เว้าอย่างมั่นใจก็มาคือหวีงามมาอยู่ติ
เอาเพิ่นวางสิได้เว้ย
วางใด
พ่อบ่พกหวีน่ะ
เป็นหยัง
ผู้ให้พกหวีผู้ดีพกแหวน
ก็เลยพกแต่แว่น
ก็เลยพกแต่แหวน
เข้าทางลาวอีกแล้ว คอมเมนต์มาให้เด้อพี่น้องผู้ดีว่าผู้ดี
น้องไผบ่พกจักอย่าง
นั่นเห็นบ่
พกหวี ผู้ดีพกแหวน
พกเทิงหวีพกเทิงแว่นได้หินี่
เอากับผู้ให้อีหลีพกทั้งหวีทั้งแหวน
เจ้ เอา ห่วยสิบอกไม่ตู้เซาถือดอกกันมาซั่น <laughs> ในกระเป๋าเรามีอันส่วนสุอย่างพี่น้องขาดแต่ตู้เย็น ก็หม้อหุงข้าวเนี่ย
เราก็มีเด้ในกระเป๋า
มีตู้
แม่น
ซั่นแหล้ว
เราบ่อยากหวี
พกซื่อ
ข่อยใส่ข่อยสิว่าเราพกหมดติ ขาดแต่ตู้เย็นยังวะก็หม้อหุงข้าวในกระเป๋าเรา บ่เล่นหยอกเล่าสิดอกพี่น้องเอ้ย
พากันว่า
ถ้าเป็นสาวเราก็หนึ่งในตองอูพุ่นละ
แต่เลี้ยนอยู่พุ่นละพี่น้องพากัน
เอาสิมางามพอเฒ่าก็โพดดอกพี่น้อง
เนี่ย อันว่าง40 50นี่ใครเนี่ยมันบ่ เนี่ยเข้าทางเล่าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่นพะนะ
พวกตะเวนแล้ว
โอ้ยสองขวยเหรอบ่ได้
พวกตะเวน
มันหลายที่สุด
สองขวยละแม่
พญรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจะข้าวกันเด้อครับ นี่ครับปลาร้าบองสุกพอหน่อยซ้อยเดิมปลาแดกนัวๆสมุนไพรเน้นๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด 100% ครับ เพียงกระปุกละ70 บาทเท่านั้นครับ สนใจสินค้า add ไลน์ @พ่อน้อย123มีแอดน้ำหนาน้ำเด้อพี่น้องฝากอุดหนุนซอยพอดองนี่เด้อพี่น้อง พ่อน้อยซอยเดิม
นี่คือการเสามีแหงนะพี่น้องเด้อ
เจ้ามีแห้งจ้ะ
อ่ะ
เหี่ยเข้าตาเสียบตา
ผักยกฮ้อน ฮ้อนเอาคือแม่นเฮ็ดปวกออก
บู๊ย
ก็สิแม่นอยู่ล่ะย่า
เดี๋ยวฮ้อนลัดโคกไปนี่หาพ่อเฮ็ดปวก
อ่ะจัดไป
ลัดไว้บ่ล่ะ
ไปเลย
ของเขี้ยหัน
ผู้ลังคนนั่นอาบเฮียเฮียอาบไว้พุ่น
หัวหยุ่งว่ามีหวี
เพราะว่ามันห้างนกเอียงม่วงยังวะ
มันก็ยุ่ง
มาอย่างดีหัวก็อยู่
อ๋อ
นี่ล่ะพี่น้องหาอยู่ให้กิน
ไปเบิ่งอีกรอบหลังกันนะพี่น้องเอ้ย
แวนแล้วพี่น้อง
ปวดนะพี่น้อง
พกหวีผู้ดีพกแวน
หมูแดงครึ่ง
ผู้หายอีหลีพกทั้งหวีพกทั้งแวน
อ๋อคนนี้เดียวอยู่ผู้ให้
เอาขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ะ ที่มากวนจิโป้มน้องกัน อันมักก็กดไลค์
ใจล่ะพี่น้อง คันใจก็กดแชร์ดิ
แม่นคันมักก็กดไลค์
ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะพี่น้อง
เบ้อปลอมเสียงใส่เลยแสดงว่าเราลากพี่น้องเอ้ย อ่ะแต่ละคลิปนี้ครับไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบพ้อกันไม่โชคดีมีความสุข
สูงเด้
ให้เก็บยาขายยาจนครับร่ำรวยสุขุสุขคนครับผมมาปืนบททีมงานสุขุสุขคนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
หลายๆพี่น้องสุดยอดเลย ว่ามันกินหยัง
คนละโล
มึง อ่ะเห็นไหนกินยังเบิ่งกันอีกรอบนึงครับ
3 21
คนละ700
2,100
นี่โท
ไปสิเอากระเป๋าเอาเด้อ
โอ้ประมูลพร้อมพี่น้องเอ้ย